โดนโกงอีกแล้วจะซื้อหรือขายรหัส ROV โดนโกงทุกทีปัญหานี้จะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น TP7 เพจแท้มีผู้ติดตาม 100,000 ขึ้นไป เพจขายรหัส ROV ที่กำลังมาแรงมี ID rank คอน skin rare เพียบราคาเริ่มต้น 50 บาท ID สะอาดมีประกันหลังการขายใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะครับนี่ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมนะฮะก็อยู่เกม ROV นั่นเองนะเราก็อยู่กับฮีโร่ใหม่นะครับผมครีปนั่นเองนะฮะไม่ใช่ละไอ้เหี้ย โอเคนะครับผมนะซึ่งผมก็เอาเขาเรียกว่าโมเดลคีปนะครับผมนะผมไม่แน่ใจว่าเป็นคีปตัวไหนได้เป็นแบบเป็นคีปแบบตัวเล็กแถวหน้าไม่รู้ว่าไม่ได้จำนะดูหน้าดิโอ้น่ากลัวมากนะใส่กับฟอร์เรนนะครับผมนะจริงๆใส่กับเทนจะเข้ากันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะว่ามันถือโล่ด้วยไง โอเคเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับผมนะว่าเวลาใส่กับฟอร์เรนมันจะเป็นยังไงนะครับผมนะโอเคไม่พูดทำนมเพลงนะครับผมนะผมจะไม่ขี้เกียจอันนี้แล้วผมเข้าไปโหมดปกติเลยครับผมนะซึ่งผมเล่นฟอร์เรนไม่เป็นนะผมบอกก่อนนะครับผมนะ ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นกดเลย เอาเฮ้ยเป็นคนกดฟอร์เรนแล้วแย่ละกู โอเคนะครับผมนะตอนนี้ก็ไปอยู่ในเกมไปที่เรียบร้อยเฮ้ย ไอ้ยูดูน่ากลัวมากไอ้ยี่น่าเกลียดมากดูดิ โอ้ท่าเต้นนะ ไอ้เหี้ยนักขาผมมาจากไหนวะโอ้ดีไงโอ้ที่แท้จริงแล้วคลิปมันขายาวนะทุกคนอะไรเนี่ยการโจมตีทางจังหวะอันนี้ตัวนี้ก็ผมไม่เคยเล่นเลยนะฮะเล่นไม่เป็นเลยดีกว่านะฮะสำหรับฟอร์เรนนะ โอ้โห ไอ้เหี้ยดู ลำแสงออร่าฮะ เดี๋ยวฝึกลำ ช่วยฮะฝึกลำลองดูแล้วไหวเปล่า จิ้มแล้วก็จิ้มโอ้โอ้ได้อยู่ได้อยู่อันนี้คือเป้านิ่งไงเดี๋ยวต้องลองดูเป้าขยับไอ้เหี้ยแล้วฝั่งตรงข้ามเป็นฟอร์เรนด้วย ว้าวไอ้เหี้ยแน่ การแบบขิงกันมาแน่เฮ้ยไอ้เหี้ยไปไม่เก็บถึงดอกไอ้สัตว์เอาแย่ละ ไอ้เหี้ย โอ้ยเอ้า เมื่อกี้กูปัดปาดอกไปแล้วไม่ใช่เหรอไม่ติดเฉยเลยเอ้า โอ้ยโยยโยยโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวเหี้ยหนีก่อน เหี้ยมาดิ เฮ้ยไอ้เหี้ยมาจริงโอ้โห ไอ้กดงาน skill 2ไม่ทันเมื่อกี้ โอ้ยดูเยี่ยมเฟี้ยวขนาดไหนก็เชียวว่าหนุ่มเจอกูไอ้สัสเลยเล่นไม่เป็น โอ้คลิปป่ากูไม่ใช่คลิปป่าคลิปเลน เฮ้ย ไอ้เหี้ยไม่โดนอีกอะ นี่ไง มาดิ มาดิ เอ้าเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเหี้ยช็อตสุดท้ายผมพลาดไม่น่าเลยกู มันก็ได้แล้วน่ะ โอ้โห ไม่เป็นไรฮะ ถือว่ามันก็หนีคีปป่าเหมือนกัน ไม่ใช่คีปป่าหรือคีปเลนไอ้คีปเลนกูคนละสีอีกไอ้เหี้ยทรยศ คีปจะไม่ทนนะกูจะไม่ยอมเป็นทาสของพวกมึงอีกต่อไป โอ้โห เฮ้ยมาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาว่ะ ไอ้เหี้ยไม่ถึงโอ้แย่ละมาดิกวนตีใส่เลยนะ กวนตีใส่เลยนะ ไอ้เหี้ยปลาดอกไม่โดนอีกอะกูโอ้ยแย่ละ จิ้ม ไอ้เหี้ยจิ้มกูเบาจังวะ เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย เดี๋ยวผมขอแบบวอร์มมือก่อนนะฮะไม่เยอะไม่เคยเล่นตัวนี้ผมต้องแบบเรียนรู้สักพักหนึ่งเหี้ยอ่างละกู ผมเคยเล่นตัวนี้ลงช่องไปเมื่อ2 ปีที่แล้วว่างไอ้โดนด่ายับเลยจากนั้นผมก็ไม่เคยยึดจะมาจับเล่นตัวนี้อีกเลยฮะ สังเกตในช่องผมได้ไม่มีเลยเฮ้ยมาดิไอ้เหี้ยมันแรงจังอ่ะอุ้ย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  มันได้ของแล้วแน่เลยกูว่า ออกมาดิเพื่อน เฮ้ยมันห้าวมากมันไม่ถอยอะนะเฮ้ย ช่วยอยู่ จิ้มจิ้มไอ้เหี้ยกูจิ้มไม่เข้าเลย เอามาเพื่อน เออนี่ปลาดอกมายัดหน้า รับไปซะ โอ้แย่ละแย่ละเยอะมาก เขียคีบฮะ เอาไม่ถอยเจ็บนะอุ้ยอุ้ยแรงเหมือนกันนะฟอเรน โอเคเคลียร์คลิปได้ บนไอ้ล่าง3เพื่อนโอ้บนเราก็3ดันต่อเลยคลิปไปหมดละ ชิ้นต่อไปออกเป็นอะไรดีมันจะออกเป็นอะไรไม่รู้ฮะผมขอออกเป็น โอมิอาร์มกันแล้วกันน่าจะดี เฮ้ยเฮ้ยผมเห็นเลือดโลผมเห็นไคโล หินไคโลเซจิ ลำในบ้านไงแบบโชว์โหดเฮ้ยเฮ้ยใครมาวะ โอ้โหไอ้เหี้ยกูตกใจฟอเรนเมื่อกี้โอ้เย่แล้วเยอะมาก จุกจุก อย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้ เอาดอกไม้ไปรับโอ้โหเหี้ยเยอะมาก ทีมเลนล่าง เฮล เฮล กูใส่เลยกูเอา carry ด้านหลังต่างหากปาดอกไม้ยัดหน้ามาดิล้วงสองกูจะล้วงสอง ปาดอกไม้ยัดหน้าอีกทีนึงแล้วก็จิ้ม เอ้า ไอ้คีบยิงกูแน่เลยเมื่อกี้ ผมเห็นมันตายก่อนแล้วนะ วิสี่คิวเลยเล่นไปเล่นมามันดีว่ะตัวนี้ ชิ้นต่อไปเอาอะไรดีอะ เจาะก่อนเลยแล้วกันนะโบเครนนะผม เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเอาสวยนี่จิ้มทีเดียวปาดออกมายัดหน้าแล้วก็ flicker ตาม ของกูเอสูโผล่มาจากไหนวะเอสูแม่งอยู่หลังมันเก็บหมดเลยเก็บซาก เฮ้ยมันดีเล่นไปเล่นมาตัวนี้ โอ้5 kill แล้ว5 kill แล้ว โอ้ยังเก็บดอกไม้ยังไม่แม่นเลยฮะ ชิ้นต่อไปเป็นอะไรดีวะ ก่อเกิดเลยแล้วกันมาแค่นี้ก็น่าจะแรงมากๆแล้วแต่ว่าตัวผมมันโคตรบางเลย เฮ้ย กูคือคู่ทรยศไตคีป โอ้ในบ้านได้โลกันมาก ผู้ทรยศ ผู้ทรยศ เฮ้ยอะไรกันน่ะเฮ้ยสวย เฮ้ยเอาเชี่ยนี่จะเอาเหรอมาดิ ก็มาดิต่อเลยละกันจิ้มอุ้ยนิดเดียวมันจะตายโอ้ย ไอ้ตัวผมบางมากอะทุกคน ไอ้ยมันรอตัวนี้ไอ้ตัวไม่อย่างแรงเลยตัวเฮียเลยเดี๋ยวฟอเรน ไม่แรงก็แปลกดูผมออกของนี่ เฮ้ย จิ้ม ทีเดียวพอลาดเขา เฮ้ยฟอเรน ต้นเกมกดกูเหรอ พึ่งทีม เสร็จกู ไม่ใช่แรงมากนะทุกคนทำเล่นไปฮะ เฮ้ยสวยเหิมเกิมมากตอนนี้กูล้วงขาบ้านเรียบร้อย flicker ออกเอ้าไอ้เหี้ยไม่ทัน ไอ้เหี้ยไปไหนเนี่ยเอ้า โอ้โห เฮ้ยเหี้ยเทลมันแรงแล้วนะเทลมันแรงหรือกูบางวะเนี่ย ดูเทลแม่งไล่ยิงเลย โอ้โหไม่ทัน เฮ้ยเอา carry ดีกว่า มาดิกูบวกหมดอะ โอ้ยโอ้โหติตัน โอ้โหเหี้ยโคตรแรงเลยแต่ละตัวเหี้ยผมบางเองอะโอ้โหเรียบร้อย เฮ้ยทีมเราได้3ทางคุ้มอยู่ เฮ้ยเทล กูจัดการเองเพื่อน ดอกไม้จิ้มหน้า โหแรงมากจิ้ม2ที เฮ้ยฟอเรน กูเน้นพวกนี่ไงดอกไม้ยัดหน้าเลย โอ้โห11 คิวแล้ว เจ้ามันมาก ผมว่าถ้ามันเน้นถึกมันจะมันกว่านี้นะคือแบบเน้นลำอ่ะอันนี้คือแบบผมเล่น damage ไปไงมันเลยแบบได้ลำแป๊บเดียวแต่มันแรงมากเลยนะ โหจิ้มที 2,000 นี่โคตรแรง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบวกเหรอเฮ้ยเอาเหรอมาดิเอากูก็บวกนะมาดิ 1-1ได้นะ เฮ้ยเฮ้ย โทษทีกูโอ้โหเกือบแล้ว แรงกว่าครับผมแล้วกูเน้น damage โอ้ขนาดมันเน้นถึงนะแม่งผมเกือบตายเลยดูดิ อุ้ยมันก็ damage เหมือนกันนี่หว่ามันมีดาบแดงอยู่ เห็นเทลผมเห็นเทลทุกคนผมเห็นเทลผมเห็นเทลผมเห็นเทลแรงมาก มาดิ ผมแล้วเนี่ยชนะแล้วเนี่ยได้ทั้งคองได้ฝั่งตรงข้ามตาย carry มันตายอีกเอ้ยแต่มัน carry ป่าอีกตัวนึงนี่หว่า เฮ้ยอะไรฟอเรน กู flicker ตามแล้วก็จิ้มจิ้มปาดอกไม้ดักหน้าจิ้ม แรงมาก โอ้จบเลยวะนี่ โอ้เหี้ยแข็ง จิ้มนี่ไงกูมี true damage โอ้จบ <laughs> โอเคนะเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมนะเป็นไงกันบ้างนะก็คีปนะครับโอ้ยเฮียดูท่าเต้นเป็นน่าเกลียดมากอะโอเคบายผม